สำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการตัวตนหรือว่า Identity นั่นเองนะครับซึ่งในบทเรียนนี้เราจะอยู่ในตัวโมดูลที่ชื่อว่ากำหนดค่าข้อมูลของตัวแทนตรงนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการตัวตน Identity นะครับเกี่ยวกับตัว Pipeline หรือว่าโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเรื่องของ Identity สำหรับโปรเจกต์และ Pipeline เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการรักษาความปลอดภัย เราจะต้องมีการควบคุมการเข้าถึงนะครับในส่วนของ Resource ต่างๆเนี่ยผ่านตัวที่เป็น Identity พวกนี้ด้วยนะครับและบน Azure DevOps นะครับก็จะมีตัวฟีเจอร์ในการจัดการตัว Identity เหล่านี้นะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับซึ่งหลังจากตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้ดูถึงวิธีการในการจัดการควบคุมความปลอดภัยต่างๆ อย่างเช่นมีการใช้ตัว Patch Personal Access Token ตรงนี้ไปเป็นการใช้โทเค็นในการเข้าถึงส่วนบุคคลนะครับหรือว่าจะเป็นการเซตนะครับ permission ให้กับ Pipeline ต่างๆ บน Azure DevOps เนี่ยเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็เรื่องของความสำคัญนะครับในการจัดการตัวตนหรือว่า Identity ตรงนี้เราจะต้องมีการควบคุมนะครับสิทธิ์ในการเข้าถึงโปรเจกต์ Pipeline ต่างๆเนี่ยใครสามารถเข้าถึงตัว Resource ตรงไหนได้บ้าง ซึ่งหลักการสำคัญก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับก็คือ 1 เรื่องของ Security สำหรับ Security ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าความปลอดภัยการเข้าถึงต่างๆนะครับโดยเป็นการป้องกันการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาต และส่วนที่2นะครับก็คือการเข้าถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ในรูปแบบของตัวที่เป็น Role Based Access Control นะครับหรือว่า RBAC คือการจำกัดการเข้าถึงตามบทบาทหน้าที่นะครับของ User แต่ละคน อย่างเช่นจะมี role เป็น Reader นะครับ User หรือว่าจะเป็น Admin ตรงนี้เราก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Auditing นั่นก็คือเราจะต้องทำการตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าใครทำอะไรกับ Pipeline เราบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการจัดการเรื่องของความปลอดภัยในตัว Azure DevOps นั่นเองครับซึ่งการจัดการ Identity ตรงนี้นะครับเราทำมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของ Pipeline กับโปรเจกต์ของเรานั่นเองครับซึ่งส่วนแรกนะครับเราเรียนรู้เรื่องของการจัดการ Identity ต่างๆ ในตัวโปรเจกต์ในตัว Pipeline ไปแล้วนะครับแต่ว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้แค่โปรเจกต์เดียวใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเชื่อมต่อกับ Service ภายนอกนะครับเราสามารถใช้ตัว Service Connection ได้นะครับไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อกับพวก Azure Database นะครับหรือว่า API อื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัว Service Connection ในการจัดการการเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับพอเราใช้ตัว Service Connection เนี่ยแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บพวกรหัสผ่านอะไรพวกนี้ไว้เลยนะครับก็จะช่วยให้ตัว Pipeline ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการเชื่อมต่อเหล่านี้นะครับก็จะป้องกันการละเมิดการเข้าถึงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตได้นะครับก็ best practice นะครับในการใช้งานในส่วนของ Pipeline Project ตรงนี้นะครับในการเชื่อมต่อกับตัว Service อื่นๆนะครับผ่านตัว Service Connection เนี่ยเราก็จะทำตามหลักการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้สิทธิ์ต่ำที่สุดนะครับตามหลัก least privilege นะครับหรือว่าการจำกัดการเข้าถึงนะครับจำนวนการเชื่อมต่อของบริการตรงนี้นะครับป้องกันการใช้งานเกินความจำเป็นนะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์นะครับอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่างๆนะครับแล้วก็ เราก็จะต้องมีการติดตามตัว log ต่างๆ ในการใช้งานนะครับของตัว Pipeline และตัวโปรเจกต์เหล่านี้ด้วยนั่นเอง และเราสามารถใช้ตัว Manage Identity ตรงนี้นะครับในการจัดการความปลอดภัยต่างๆ ได้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่านะครับในส่วนของ Service Connection เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการไปที่ตัว Azure DevOps Portal นะครับหน้า Azure DevOps ของเราเลยนะครับ แล้วก็เราไปที่ตัว Project Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Service Connection หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการสร้าง Service Connection ขึ้นมาใหม่ อย่างตอนก่อนหน้านี้นะครับเราจะใช้เป็นตัว ARM นะครับ Azure Resource Manager นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Azure Sub ใช่ไหมครับซึ่งในที่นี้นะครับเราก็สามารถสร้างนะครับ New Connection ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ใช้อย่างเช่นตัว Azure Resource Manager ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกในส่วนของ Authentication Method ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Service Principal นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะถูกเลือกอัตโนมัติให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทำการกำหนด scope นะครับให้แคบที่สุดตามหลักตัว least privilege อย่างเช่นตัวเลือกนี้นะครับก็จะมีให้เลือกตัว subscription นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าถึงทุกๆ resource ใน subscription นะครับ ส่วนที่เป็น resource group นะครับก็คือจะเข้าถึงเฉพาะ resource ใน resource group นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการเข้าถึง resource ที่เฉพาะเจาะจงตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่3 level ด้วยกันนะครับ subscription resource group นะครับ แล้วก็ตัว resource ตรงนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการตั้งค่าสิทธิ์แล้วก็กด save ได้เลยตามตัวคู่มือตรงนี้นะครับ มีการกำหนดสิทธิ์ต่างๆนะครับ เลือก role ต่างๆ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่าตัว Service Connection ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ตัว Manage Identity นะครับในการจัดการพวก Credential ต่างๆนะครับ เก็บพวก username password credential ต่างๆ พวกนี้แทนที่เราจะเอาใส่ไว้ใน Pipeline นะครับ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับปัญหาที่เราจะเจออย่างเช่นข้อมูลรั่วไหลอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีการสร้างนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Manage Identity เนี่ยจะสามารถทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เริ่มจากไปที่ตัว Azure Portal นะครับ และทำการสร้างตัว Manage Identity ขึ้นมา หลังจากนั้นไปที่ Manage Identity ใน Resource ที่เราต้องการจะใช้ แล้วไปที่ Azure DevOps แล้วก็ทำการเลือกตัว Service Connection ทำการสร้างตัว Service Connection ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเลือก Manage Identity Connection หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถทำการอัปเดตตัว YAML Pipeline ได้เลยครับ และตัวอย่างจากรูปนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าวิธีการนะครับในการที่จะเพิ่มตัว Manage Identity เนี่ยในการใช้ตัว Azure DevOps ก็สามารถทำค่อนข้างง่ายนะครับ ไปสร้างที่ตัว Azure Portal ก่อนกำหนดตัว Resource Group หรือว่าสร้างชื่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มในส่วนของ Identity ให้กับตัว User ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ ส่วนของ Manage Identity ร่วมกับตัว Azure DevOps นั่นเองครับ ซึ่งในตอนหน้าเดี๋ยวเราจะไปดู lab ในการจัดการตัว Identity เหล่านี้นะครับบนตัว Azure DevOps ไปพร้อมๆกันครับ